สวัสดีครับแฟนเพจของผมทุกท่านนะครับแล้วก็แฟนๆช่อง YouTube นะครับที่ติดตามนะครับการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับแนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์นะครับในส่วนของฉลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับในส่วนของสูตรรูดสองตัวบนล่าง นะครับสูตรรูดสองตัวบนล่างนะครับสองตัว นะครับตัวเลขสองตัวที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับที่ผมชี้อยู่ นะครับตัวเลขสองตัวที่ผมให้ในแต่ละงวด นะครับจะไปพัวพันเห็นไหมครับอยู่ในส่วนของหลักหน่วยหลักสิบบนเท่านั้น นะครับหลักร้อยไม่เกี่ยวนะครับสูตรรูดสองตัวบนล่าง หลักหน่วยหลักสิบนะครับบนและล่างนะครับขออภัยนะครับบนและล่างนะครับจะอยู่หลักหน่วยหลักสิบบนและล่างเห็นไหมครับ สองตัวที่ให้ พัวพันอยู่ในส่วนของหลักหน่วยหลักสิบเท่านั้นโอ้โหงวดนี้นะครับหนึ่งมีนาคมมาห้ามาทั้งบนและล่างเลย สิบหกมีนาคมนะครับเจ็ดก็มาทั้งบนและล่าง หนึ่งเมษายนเก้าสิบโอ้โหมาทั้งบนและล่างเลยนะครับถือว่าแม่นพอสมควรนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับมีพลาดบ้างนะครับสองพฤษภาคม นะครับสิบหกพฤษภาคมก็สามและสี่เห็นไหมครับมีสาม นะครับดังนั้นสูตรรูดสองตัวบนล่างนี้ นะครับเวลาที่เรา ได้ตัวเลขนะครับสูตรคำนวณหรือเห็นไป นะครับเราจะไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับเราก็นำไปพิจารณาเอานะครับมาดู นะครับเห็นไหมครับหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสูตร รูดสองตัวบนล่างคือหนึ่ง สอง นะครับเวลาที่เราจะไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับเวลาที่เราจะไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับถ้าใครมีหนึ่ง สองอยู่ในใจนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักใดหลักหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นบนหรือล่าง นะครับท่านมีโอกาสนะครับที่จะถูกรางวัล นะครับเพราะสูตรนี้อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นผมให้ดูย้อนหลังนะครับบางคนนะครับบางคนโลกสวยบางคนก็เข้ามาดราม่า ว่าทำไมถึงวิเคราะห์เจาะลึกย้อนหลังไกลขนาดนี้ นะครับการที่เรามีสถิติเนาะการที่เรามีสถิตินะครับก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าถ้ามีสถิตินะครับย้อนหลังไปเนี่ยให้เราดูสถิติโอ้โหสูตรนี้มันก็เดินดีเนาะมันพลาดแค่ครั้งเดียวนะครับมันทำให้เราแบบ คือทำให้เรามีความมั่นใจนะครับถ้าผมจะวิเคราะห์เจาะลึกงวดเดียวเลยก็ได้นะครับแต่มันไม่มีความมั่นใจ นะครับถ้าผมจะวิเคราะห์เจาะลึกวันที่หนึ่งมิถุนายนโป้งเลยหนึ่ง สองอย่างเงี้ย นะครับเราไม่เห็นสถิติย้อนหลัง นะครับมันก็จะไม่เกิดความมั่นใจอะไรเลย นะครับดังนั้นเราเห็นสถิติย้อนหลังเนี่ยมันดีนะครับคือมันดีนะครับที่ผมมาวิเคราะห์เจาะลึกย้อนหลังให้ดูตั้งแต่สิบเจ็ดมกราคมเลยเห็นไหมครับมันเข้ามาโดยตลอด นะครับไม่บนก็ล่างโอ้โหนี่ครับเข้าติดต่อกันทั้งบนและล่างเลยนะครับมันก็เป็น นะครับเป็นนิมิตหมายอันดีให้สำหรับคนที่ชมนะครับเนาะอย่าโลกสวยอย่าดราม่านะครับใครที่เข้ามาชมแล้วทำไมเอาสูตรเก่ามาวิเคราะห์เจาะลึกนะครับมันเป็นสถิติให้พวกเราดูนะครับเป็นแนวทาง นะครับดังนั้น รูดสองตัวบนล่างนะครับวันที่สิบหกมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับใครมีหนึ่งกับสองนะครับไปพัวพันไม่ว่าจะเป็นหลักสิบหลักหน่วยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นบนหรือล่างนะครับก็ฝากไว้พิจารณาเวลาที่เราไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับใครได้เห็นคลิปนี้ นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจด้วยนะครับขอบคุณทุกคนครับขอให้ทุกคนโชคดีวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกโชคดีครับ